สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาที่ผมคิดว่าทุกคนต้องเคยเจอกันนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องของปลั๊กไฟหลวม ปลั๊กไฟไม่แน่น แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าทำไมวิศวกรไทยเนี่ยถึงคิดอะไรอยู่ทำไมถึงออกแบบปลั๊กไฟหน้าตาเป็นแบบนี้ออกมา เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยประเทศไทยถึงมีปลั๊กไฟที่หน้าตาเป็นแบบนี้เป็น Type O นะคือไม่เหมือนประเทศใดในโลกเลย แล้วปลั๊กไฟไทยเนี่ยมันห่วยจริงไหมมันมีที่มาอย่างไง แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอปลั๊กหลวมเนี่ยมันมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ปลั๊กไฟที่เป็นตัวเมียหรือว่าฝั่งที่อยู่กับผนังหรือว่าตัวปลั๊กพ่วงเนี่ย ผมก็จะใช้คำว่าเต้ารับนะครับ ส่วนที่เป็นตัวผู้หรือว่าตัวที่มาจากตัวอุปกรณ์เนี่ย ผมก็จะใช้คำว่าเต้าเสียบ หรือว่าอาจจะเรียกเปล่าๆว่าปลั๊กเฉยๆนะครับ สำหรับที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมเต้ารับแล้วเต้าเสียบของประเทศไทยเนี่ยต้องหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องย้อนอดีตกลับไปดูสมัยก่อนนะครับ ตอนที่ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มมีไฟฟ้าใช้ ก็ยุคแรกของการไฟฟ้าไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณปี 2427 จนถึงปี 2511 นะครับ ตอนเริ่มแรกเลยประเทศไทยก็ใช้เป็นไฟ 110 โวลต์นะครับ โดยเราก็เริ่มมีการตั้งโรงไฟฟ้านะครับ โดยเริ่มจากเขตเมืองก่อนนะ แล้วก็ค่อยกระจายออกไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเราก็มีการติดต่อซื้อขายจากญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะครับ ก็มีการนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าจากทั้ง2ประเทศนี้นะครับ ซึ่งใช้เป็นขาแบน แล้วก็นำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โดยที่เรายังไม่มีมาตรฐานปลั๊กไฟเป็นของตัวเองหรอก แล้วไทยเราเองเนี่ยมีมาตรฐานที่กำหนดเป็นลายลักษณ์อักษรตอนไหนนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะใช้ปลั๊กไฟหน้าตาเป็นแบบไหน เวลาที่เราสร้างบ้านแล้วเราควรจะติดตั้งปลั๊กไฟหน้าตาเป็นยังไงมันมีกำหนดขึ้นมาเป็นลายลักษณ์อักษรตอนไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราก็มาไล่ดูไทม์ไลน์แล้วก็ไล่ดูเอกสารที่เกี่ยวกับเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบของประเทศไทยนะครับ โดยหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ ก็คือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือว่าสมอ.นะครับ ซึ่งเป็นผู้ออกมาตรฐานมอก.หรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมออกมา สำหรับมอก.ที่เกี่ยวกับเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็จะมีเลขมอก.ว่า 166 นะครับ โดยมอก. 166 ชื่อในปัจจุบันเนี่ยก็คือเต้าเสียบและเต้ารับสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัย และงานทั่วไปที่มีจุดประสงค์คล้ายกัน หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ plug and socket outlet for household and similar purposes นะครับ ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ประเทศไทยเรามีไฟฟ้าใช้เนี่ย มีมอก. 166 ออกมาทั้งหมด 3 ฉบับนะครับแสดงว่าเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบของประเทศไทยเนี่ยมีการออกแบบแล้วก็เปลี่ยนมาทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน โดยครั้งแรกฉบับแรกของมอก. 166 เลยเนี่ยออกมาตอนปี 2519 ก็คือเป็นมอก166-2519 นะครับเป็นครั้งแรกเลยที่มีการกำหนดนะครับว่าเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบของประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นหน้าตาแบบไหนออกมาปีครั้งแรกปี 2519 แล้วก็ฉบับที่2เนี่ยเป็นมก166-2535 นะครับก็คือออกมาปี 2535 แล้วก็ฉบับล่าสุดนะครับมอก166-2549 เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่ามาตรฐานปลั๊กไฟไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงก็เดี๋ยวเริ่มกันที่มาตรฐานมอก166-2519 นะครับผมก็พยายามหามอกชุดนี้เนี่ยใน Google นะครับแต่ว่า หาไม่เจอไม่มีใครแปลงเอกสารชุดนี้เนี่ยเป็นไฟล์ดิจิตอลแล้วก็อัปโหลดลงอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ผมก็โอเคเดี๋ยวลองหาปีพ.ศ. 2535 ดูเผื่อจะมี ก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับผมก็เลยโอเคมันคงไม่มีเอกสารที่เป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับก็คือต้องไปหาเอกสารที่เป็นกระดาษ ผมก็เลยไปที่หอสมุดแห่งชาตินะครับเขตพระนครพอเข้ามาเนี่ยผมก็ทำการ search หานะครับแล้วก็เห็นว่ามัน available นะครับหรือว่ามีอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติแต่ผมก็หาที่ shelf ไม่เจอนะครับเพราะมันเป็นเอกสารเก่านะครับตั้งเกือบ48 ปีแล้วก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหาให้ก็หาอยู่ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เจอนะครับมอก166-2519เนี่ยเจอแต่ปี 2535 ก็โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการหาเอกสารมาตรฐานต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ควรจะไปที่หอสมุดแห่งชาตินะครับผมควรจะไปที่สมอ.ซึ่งเป็นคนออกมาตรฐานโดยตรงแต่ว่าพอดีว่าวันนั้นอ่ะมันเป็นวันอาทิตย์แล้วสมอ.เขาหยุดนะครับก็เลยไม่ได้ไปที่หอสมุดก่อนวันถัดมานะครับผมก็เลยไปที่สมอ.เพื่อหาเอกสารมอก166-2519 ซึ่งที่สมอ.เนี่ยเขาก็จะมีห้องสมุดนะครับที่เก็บรวบรวมเอกสารมาตรฐานต่างๆใครที่ต้องการสืบค้นมาตรฐานต่างๆนะครับอย่างเช่นของต่างประเทศที่มีลิขสิทธิ์อย่างเช่น ISO IEC JIS หรือว่า ANSI เนี่ยก็สามารถมาหาที่นี่ได้นะครับเขาก็จะมีรวบรวมเก็บเอาไว้เป็นฐานข้อมูล และแน่นอนครับที่นี่ก็มีเอกสารที่ผมตามหาก็คือมอก166-2519 นี่ก็เป็นเอกสารที่ถูกกำหนดแล้วก็ลงนามใช้งานมาเมื่อ 48 ปีที่แล้วนะครับพอเปิดมาดูแล้วเนี่ยมาตรฐานแรกของปลั๊กไฟไทยนะครับก็จะเป็นแบบอเมริกาแล้วก็ของญี่ปุ่นเลยก็คือเป็นขาแบน2ขานะครับโดยขาของเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบด้านที่เป็น neutral เนี่ยก็จะมีความกว้างที่กว้างกว่าด้านที่เป็นลายเล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่บางเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถเสียบสลับ line neutral หรือว่าเสียบสลับด้านได้เขาก็เลยดีไซน์ให้ด้าน neutral เนี่ยมันมีความกว้างกว่าด้านลายเล็กน้อยนะครับจะได้เสียบสลับไม่ได้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดนะแต่ว่าสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันสามารถเสียบสลับได้เนี่ยขาทั้งสองข้างก็จะเป็นขนาดเท่ากับข้างลายเท่ากันนะครับแล้วก็เต้ารับแล้วก็เต้าเสียบในมาตรฐานแรกเนี่ยหน้าตาแบบนี้เนี่ยรองรับกระแสสูงสุดที่ 10 แอมแปร์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องการกระแสสูงสุดที่ 15 แอมป์นะครับขาของเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นแนวนอนแทนและสำหรับเต้ารับและเต้าเสียบที่สามารถรับกระแสได้สูงสุดที่ 20 แอมป์นะครับขาข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแนวตั้งแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแนวนอนแล้วก็ขา ground หรือว่าสายดินเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับก็จะแยกไปอีก pin หนึ่งเลยแล้วก็ถ้าเป็นเต้ารับแบบรองรับ 20 แอมป์มีสายดินด้วยเนี่ยมันก็จะรวมกันนะครับเหมือนเอาไป บวกกันแล้วมันก็จะได้เป็นหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งพอผมได้เห็นมาตรฐานฉบับนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันมีความคล้ายคลึงกับมาตรฐานของตัวทวีปอเมริกาเหนือหรือว่าเนม่านะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับของญี่ปุ่นเช่นกันแต่ว่าทั้งสองภูมิภาคนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นไฟ 110 โวลต์นะครับแต่ว่าไทยเนี่ยใช้เป็นปลั๊กที่หน้าตาคล้ายกันแต่ว่าเป็นไฟ 220 โวลต์ซึ่งสาเหตุที่มันมีความคล้ายคลึงเนี่ยเพราะว่ามอก 166-2519 เนี่ยก็มีการอ้างอิงมาจากมาตรฐาน IEC IS ของอินเดียแล้วก็ JIS ของญี่ปุ่นนะครับในตอนนั้นเองอ่ะปลั๊กไฟไทยก็เลยมีหน้าตาที่คล้ายกับของอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับทีนี้ครับ16 ปีต่อมาหลังจากที่มอก166 ฉบับแรกออกก็ฉบับที่2นะครับเป็นมอก 166-2535 รอบนี้ครับเราไม่มีตัวเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบที่เป็นขาแนวนอนแล้วแต่ว่าจะเป็นขาแนวตั้งทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะเป็นขาแบน2ขาแบบอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นอยู่ดีแล้วก็ขาของฝั่ง neutral เนี่ยก็จะมีความกว้างกว่าขาของฝั่งลายอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับด้วยเหตุผลเดียวกัน แล้วก็มีทั้งแบบเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบที่มีสายดินแล้วก็ไม่มีสายดินเหมือนกันนะครับแล้วก็ในรอบนี้ครับทั้งเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบที่หน้าตาแบบนี้เนี่ยรองรับกระแสสูงสุดที่ 16 แอมป์แล้วนะครับไม่มีดีไซน์อื่นมีแค่ดีไซน์แบบนี้แบบเดียวแต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าในรูปที่1เนี่ยมีการระบุไว้นะครับว่าถ้าคุณต้องการใช้กับตัวเต้าเสียบที่เป็นขากลมเนี่ยคุณจะต้องมีตัวเต้าปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยในการแปลงจากขากลมเป็นขาแบนนะครับถึงจะต่อได้ตรงนี้เนี่ยมันก็สร้างข้อสงสัยกับผมนะครับตั้งแต่ปี 2519 จนถึงปี 2535 ที่เป็นฉบับที่ 2 ของมก166 เนี่ย ว่าทำไมประเทศไทยถึงใช้เป็นเต้ารับขาแบนแบบของอเมริกาเหนือแล้วก็ของญี่ปุ่นนะครับทำไมเราถึงไม่กำหนดเป็นปลั๊กไฟขากลมเหมือนของยุโรปทั้งๆที่เราเปลี่ยนไฟเป็นระบบ 220 โวลต์ตั้งแต่ปี 2503 แล้วเนี่ยทำไมออกมาตรฐานใหม่ทั้งทีเนี่ยเราไม่กำหนดเป็นขากลมเหมือนฝั่งยุโรปไปเลยสาเหตุอะไรที่เราจะต้องใช้เป็นขาแบนเหมือนอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไม แต่ว่าเท่าที่ผมสันนิษฐานเนี่ยก็น่าจะมีสาเหตุมาจากที่ประเทศไทยเนี่ยตอนแรกใช้ไฟ 110 โวลต์แล้วเราเปลี่ยนเป็นไฟ 220 โวลต์มันไม่ใช่แค่ปี 2 ปีแล้วจะเปลี่ยนเสร็จนะครับมันใช้เวลาเป็นหลัก 10 ปีกว่าที่จะเปลี่ยนไฟ 110 เป็น 220 โวลต์แล้วทุกบ้านในตอนนั้นเนี่ยก็คงมีเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบของอุปกรณ์ที่เป็นขาแบนจากอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับทางคนที่กำหนดมาตรฐานเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงไม่อยากให้มันมีปัญหาอะไรวุ่นวายมากนะครับก็เลยโอเคไหนๆเราก็ยัง import เครื่องใช้ไฟฟ้าจากญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกามาอยู่แล้วเพื่อที่จะไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะครับเราก็ใช้หัวเหมือนของเขาเลยโดยที่ในตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คำนึงเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ตามมาภายหลังนะครับทีนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นไฟ 220 โวลต์แล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถหลีกหนีการที่เราต้องนำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าจากฝั่งยุโรปได้นะครับเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาใช้เป็นไฟ 220 โวลต์แบบเราแล้วก็ปลั๊กของฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นขากลมนะครับสรุปแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องใช้ทั้งอุปกรณ์ที่เป็นปลั๊กขาแบนที่เราเคยนำเข้ามาในอดีตทั้งอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นปลั๊กขากลมที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจากยุโรปที่ทำมาสำหรับไฟ 220 โวลต์ก็เลยต้องใช้เต้ารับที่รองรับทั้งขาแบนแล้วก็ขากลมไปโดยปริยายนะครับ โอเคผมก็ขอขยายความเกี่ยวกับเรื่องของปลั๊กยุโรปหน่อยนะครับว่าปลั๊กยุโรปเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงก็ทุกวันนี้นะครับปลั๊กยุโรปที่มีการใช้งานกันเนี่ยก็จะมี2แบบนะครับแบบแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็น europlug นะครับหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นขากลม2ขานะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นขากลมเหมือนกันนะครับแต่ว่าหัวเนี่ยจะใหญ่หน่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นชุโกะนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันก็คือจะเป็นปลั๊กเยอรมันนะครับหน้าตาแบบนี้สำหรับ europlug เนี่ยจะมี2ขาไม่มีสายดินแล้วก็ขนาดของขาเนี่ยจะอยู่ที่4มิลลิเมตรจำเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ europlug เนี่ยขาจะอยู่ที่4มิลลิเมตรแล้วก็ตรงขาเนี่ยจะมีฉนวนอยู่ที่10มิลลิเมตรตัว europlug เนี่ยรองรับกระแสสูงสุดแค่ 2.5 แอมป์เท่านั้นเองนะก็คือใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไม่มากนะครับอย่างเช่นโคมไฟที่ชาร์จมือถือที่ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับอุปกรณ์ที่มันไม่ได้กินไฟอะไรมากแล้วก็จุดสังเกตของ europlug อย่างหนึ่งนะครับก็คือขาทั้งสองข้างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าขามันไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับขาทั้งสองข้างเนี่ยมันจะเบนเข้าหากันอันนี้มันไม่ได้งออะไรนะครับมันเป็นดีไซน์ของ europlug แบบนี้อยู่แล้วเพื่อที่เวลาให้เสียบแล้วเนี่ยมันจะได้หนีบแล้วก็แน่นนะครับส่วนเต้ารับเนี่ยก็จะเป็นรู2รูนะครับแล้วก็จะมีเบ้ารูปหกเหลี่ยมที่เวลาเสียบแล้วเนี่ยตัวปลั๊กมันก็จะแน่นนะครับไม่ดิ้นไปดิ้นมาหรือว่าหล่นได้แต่ในบางที่ในยุโรปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเบ้านะครับคือไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่าจะต้องมีเบ้าหกเหลี่ยมรองรับตัว europlug ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมถ่ายมาอันนี้นะครับก็จะเป็นเต้ารับไฮบริดของประเทศอิตาลีที่รองรับทั้งตัว europlug นะครับแล้วก็รองรับปลั๊กที่เป็นมาตรฐานเก่าของอิตาลีด้วยที่ตอนนี้เริ่มเลิกใช้ไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีรูตรงกลางนะครับสำหรับสายดินของปลั๊กแบบมาตรฐานเก่าของอิตาลีอันนี้ก็คือเป็นปลั๊กไฮบริดของเขาส่วนความแน่นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างแน่นนะถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นปลั๊กไฮบริดของอิตาลีที่มี2รูติดกันถ้าเต้ารับเนี่ยมันเป็นทรงกลมแล้วก็เต้าเสียบเนี่ยมันเป็นทรงกลมนะครับทั้ง2อันนี้มันก็จะ match กันแล้วก็แน่นพอดีเลยนะครับส่วนสำหรับปลั๊กชุโกะหรือว่าปลั๊กเยอรมันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะรองรับกระแสได้สูงสุดที่ 16 แอมป์ก็จะใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่นเครื่องซักผ้าเตารีดเครื่องปิ้งขนมปังไดร์เป่าผมซึ่งปลั๊กชุโกะเนี่ยก็จะมี2ขาเหมือนกันนะครับแต่ขาของปลั๊กชุโกะเนี่ยจะอยู่ที่ 4.8 มิลลิเมตรส่วนขั้วสายดินเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตัวปลั๊กชุโกะนะครับสำหรับเต้ารับของปลั๊กชุโกะเนี่ยก็จะเป็นเบ้าลงไปนะตอนเสียบเนี่ยหัวของปลั๊กมันก็จะเข้าไปทั้งหัวนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้แล้วก็ตัวขั้วสายดินที่อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับตัวปลั๊กชุโกะนะครับผ่านตัวนำที่อยู่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างส่วนสาเหตุที่ขาของปลั๊กชุโกะเนี่ยไม่มีฉนวนหุ้มเหมือน europlug เพราะว่าฉนวนหุ้มตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเผลอไปสัมผัสกับตัวนำไฟฟ้าตอนที่เรากำลังเสียบปลั๊กนะครับแต่สำหรับปลั๊กชุโกะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่นิ้วของเราเนี่ยจะไปสัมผัสกับตัวนำไฟฟ้าเพราะว่าทั้งหัวปลั๊กเนี่ยมันจะต้องเข้าไปในเบ้าของตัวเต้ารับนะครับ ทีนี้บางคนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าเต้ารับของชุโกะแล้วก็ europlug เนี่ยมันสามารถใช้งานร่วมกันได้ไหม ก็สำหรับตัวเต้าเสียบ europlug เนี่ยสามารถไปเสียบกับเต้ารับของชุโกะได้นะครับแต่ว่าสำหรับตัวปลั๊กชุโกะเนี่ยจะไม่สามารถไปเสียบกับเต้ารับของ europlug ได้นะครับซึ่งก็เป็นการดีไซน์ที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าตัว europlug เนี่ยมันรองรับกระแสได้น้อยกว่านะแค่ 2.5 แอมป์เองไปเสียบกับเต้ารับที่ของชุโกะเนี่ยที่รองรับกระแสได้สูงสุดที่ 16 แอมป์เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าตัวชุโกะเนี่ยมันต้องใช้กระแสสูงสุดที่ 16 แอมป์จะให้ไปเสียบกับตัวเต้ารับ europlug ที่รองรับสูงสุดแค่ 2.5 แอมป์เนี่ย ก็ใช้ไม่ได้นะครับก็ถูกต้องแล้วที่ยุโรปเนี่ยก็เลยจะมีการติดตั้งเต้ารับทั้ง2แบบนะครับทั้งแบบ europlug แล้วก็ชุโกะอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็กระแสที่จะใช้งานแตกต่างกันไปนะครับโอเคก็เดี๋ยวกลับมาที่มาตรฐานเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบของประเทศไทยนะพอประเทศไทยเนี่ยมีการใช้งานทั้งขาแบนแบบ US แล้วก็ขากลมแบบยุโรปเนี่ยสรุปแล้วเราก็เลยต้องมาพัฒนาตัวเต้ารับที่มันสามารถรับได้ทั้งแบบ US แล้วก็ยุโรปนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยเต้ารับแบบไฮบริดก็เป็นมาตรฐานของประเทศไทยนะครับโดยถูกบรรจุไว้ในมอก166 ฉบับล่าสุดก็เป็นมอก 166-2549 ออกมาเมื่อ 18 ปีที่แล้วนะครับก็คือไม่ได้เรื่องใหม่เลยแต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้บังคับใช้แบบจริงจังนะครับเขาเพิ่งมาบังคับใช้เมื่อไม่กี่ปีมาก่อนนี้สารตั้งต้นของตัวเต้าเสียบ Type O เนี่ยมันก็มาจากการที่เราใช้เต้ารับที่เป็นแบบไฮบริดที่รองรับทั้งแบบ US แล้วก็ยุโรปเนี่ยแหละครับ แล้วทำไมต้องมีปลั๊กแบบ Type O ทั้งที่ปลั๊กแบบ US หรือว่ายุโรปเนี่ยก็สามารถเสียบใช้งานได้ ปัญหาก็คือว่าปลั๊กต่างประเทศทั้ง2แบบนี้เนี่ยไม่มีแบบไหนเลยครับที่มันปลอดภัยกับเต้ารับไฮบริดของประเทศไทยเดี๋ยวมาดูสาเหตุกันก่อนนะว่าทำไมเราถึงใช้แบบขาแบนแบบ US ไม่ได้ ก็เพราะว่าปลั๊กขาแบน2ขาของ US เนี่ยเขาดีไซน์ให้ใช้กับไฟ 100 โวลต์ 120 โวลต์นะครับไม่ได้ดีไซน์ออกมาให้ใช้กับไฟ 220 โวลต์แต่ว่าสาระสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ขาแบนหรือว่าขากลมหรอกครับ คือจริงๆไฟ 220 โวลต์ที่เขาดีไซน์ออกมาให้มันเป็นขากลมเนี่ย เพราะว่าเขาตั้งใจให้มันไม่สามารถเสียบเข้ากับเต้ารับของ US ที่เป็น 110 โวลต์ขาแบนได้ แล้วก็ในทางกลับกันก็เช่นกันนะครับ ขาแบนของ US เนี่ยก็ไม่ควรจะเสียบเข้ากับเต้ารับขากลมที่เป็น 220 โวลต์ได้ เพราะว่าถ้าเราเสียบอุปกรณ์ผิดโวลต์เนี่ยตัวอุปกรณ์ก็อาจจะเสียหายขึ้นได้ หรือว่าเกิดอันตรายกับผู้ใช้งานได้นะครับ เขาก็เลยจะต้องทำให้มันเสียบไม่ได้ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้สำคัญหรอกว่าจะเป็นขากลมหรือขาแบน อย่างจีนกับออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ใช้เป็นขาแบนเหมือนกันนะครับกับ 220 โวลต์ แต่ว่าขาแบนของเขาอ่ะมันจะเอียง 45 องศา ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถเสียบกับปลั๊ก US ที่เป็น 110 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุที่ปลั๊กแบบ US เนี่ยไม่ควรจะใช้กับไฟ 220 โวลต์ก็คือปลั๊กแบบ US เนี่ยมันค่อนข้างอันตรายครับ คือมันไม่มีฉนวนหุ้มตรงขาของตัวปลั๊กถ้าเกิดว่านิ้วของเราเนี่ยเผลอไปสัมผัสที่ขั้วไฟฟ้าตอนที่เรากำลังเสียบตัวปลั๊กเข้ากับเต้ารับเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายได้ คือในวงการไฟฟ้าเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวปลั๊กแบบ US เนี่ยมันดีไซน์ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ มันดีไซน์ออกมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่ ซึ่งพอใช้กับไฟ 110 โวลต์น่ะก็โอเคอันตรายอยู่ แต่ว่าพอเป็นไฟ 220 โวลต์เนี่ยความต่างศักย์มันมากกว่า 110 โวลต์ 2 เท่านะครับ โอกาสที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตเนี่ยมันก็มากกว่าแบบใช้กับไฟ 110 โวลต์เช่นกัน ก็ 2 สาเหตุนี้ครับเลยทำให้ปลั๊กแบบ US เนี่ยไม่เหมาะกับการใช้กับไฟ 220 โวลต์ แล้วสำหรับปลั๊กแบบยุโรปที่เป็น europlug กับชูโกะเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกับปลั๊กไฮบริดของประเทศไทยทำไมถึงใช้ไม่ได้ ก็สำหรับตัว europlug นะครับคือปลั๊กที่เป็นหน้าตาสองขาแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปลั๊กที่ทุกคนเกลียดกันนะครับก็คือมันเสียบแล้วมันไม่ค่อยแน่นเลย หลุดง่ายมากหรือว่าบางทีเนี่ยไฟก็ไม่เข้าที่อุปกรณ์เลย ก็เนื่องจากขาของตัว europlug เนี่ยมันมีความกว้างแค่ 4 มิลลิเมตรนะครับแล้วพอไปเจอกับปลั๊กไฮบริดของประเทศไทยที่ต้องรับทั้ง europlug แล้วก็ปลั๊กแบบ US ด้วยเนี่ยมันก็เลยยิ่งไม่แน่นเข้าไปใหญ่นะครับตัว europlug เนี่ยถ้าจะให้แน่นเนี่ยตัวรูของตัวเต้ารับเนี่ยมันก็ควรจะเป็นวงกลมด้วย แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันก็ควรจะมี support รองรับที่เป็นเบ้าเนี่ยด้านข้างด้วยนะครับ แล้วสำหรับตัวชุโกะเนี่ยมันมีปัญหาอะไรก็เพราะว่าเสียบแล้วมันก็แน่นดีใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าปัญหาของปลั๊กชุโกะเอามาเสียบกับเต้ารับของไทยที่เป็นไฮบริดเนี่ยปัญหาใหญ่กว่าตัว europlug อีก นั่นก็คือว่าตัวขั้วต่อ ground นะครับหรือว่าสายดินที่อยู่ทั้งสองข้างของตัวชุโกะเนี่ย มันไม่ถูกเชื่อมต่อครับ นั่นก็หมายความว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบางเครื่องที่เขาดีไซน์มาให้ต้องต่อสายดินเนี่ย สายดินไม่ถูกเชื่อมต่อครับ ซึ่งถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดไฟรั่วขึ้นมา สิ่งที่มันจะรั่วมันก็รั่วเข้าร่างกายของเราเนี่ยแหละครับ ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนออกมาตรฐานเนี่ยคุณจะเลือกใช้ปลั๊กตัวไหนมาใช้งานกับเต้ารับของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าใช้กับ US ก็อันตราย ใช้กับชุโกะ ground ก็ไม่ต่อ ใช้กับ europlug ก็ไม่แน่นนะครับ ทางแก้ที่ตรงไปตรงมามากที่สุดเนี่ยก็คือเปลี่ยนตัวเต้ารับให้สอดคล้องกับตัวปลั๊กยุโรปนะครับ ก็คือเปลี่ยนไปใช้เป็นเต้ารับชุโกะหรือว่า europlug แบบยุโรปเลย อันนี้เนี่ยปลอดภัยจบปัญหาแต่มันพูดง่ายครับ แต่ว่ามันทำจริงไม่ได้ เพราะว่าครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยก็มีเป็นหลายล้านหลังนะครับ จะให้บอกทุกหลังเนี่ยบอกให้ถอดตัวเต้ารับทิ้งโยนปลั๊กพ่วงทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น europlug ให้หมดหรือว่าเป็นชุโกะให้หมดเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามูลค่าความเสียหายหรือว่าการที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันไม่สามารถทำได้ง่าย ๆ แน่นอน ทางแก้ปัญหานี้เนี่ยก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ ก็เลยจะต้องมีการดีไซน์ตัวเต้าเสียบใหม่นะครับ ให้มันสอดคล้องให้มันปลอดภัยกับตัวเต้ารับที่เป็นแบบไฮบริดที่ประเทศไทยใช้กัน นั่นก็คือปลั๊กแบบ Type O นั่นเอง ซึ่งปลั๊กแบบ Type O เนี่ยก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับปลั๊ก 3 แบบที่ผมบอกไปหมดนะครับ ทั้งเรื่องปัญหาเรื่องความปลอดภัย เรื่องของปัญหาไม่แน่นแล้วก็ ground ไม่ต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ปลั๊กแบบ Type O หรือว่าเต้าเสียบตามมาตรฐานมอก 166-2549 กัน สำหรับปลั๊กหรือว่าเต้าเสียบแบบ Type O เนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่เป็น 2 ขานะครับไม่มีสายดินแล้วก็แบบ 3 ขานะครับที่มีสายดินสำหรับแบบ 2 ขาแบบที่ไม่มีสายดินเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับมี 2 ขารองรับสูงสุดที่ 16 แอมป์ ดูผิวเผินแล้วเนี่ยก็คืออาจจะคิดว่าเหมือนกับตัว europlug เลยนะครับแต่ก็มีจุดที่มันต่างกันอยู่ 2 จุดหลักๆ ก็คือขาของตัวปลั๊ก Type O 2 ขาของประเทศไทยเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 4.8 มิลลิเมตรนะครับส่วนของ europlug เนี่ยตัวขนาดของขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4 มิลลิเมตรแล้วก็ของปลั๊กไทย Type O เนี่ย2ขาเนี่ยจะขนานกันนะครับแต่ว่าของ europlug เนี่ยขาทั้งสองข้างเนี่ยจะไม่ได้ขนานกันเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่าจะเบนเข้าหากันเล็กน้อยอันนี้คือไม่ได้งอนะครับมันเป็นดีไซน์ ส่วนปลั๊กไทย Type O ที่มี 3 ขาก็จะมีขา ground นะครับหรือว่าสายดินเนี่ยเพิ่มขึ้นมา โดยขาที่เป็นสายดินเนี่ยมันก็จะยาวกว่าขาอื่นเล็กน้อยนะครับเพื่อที่เวลาที่เราเสียบไปที่เต้าเสียบเนี่ยตัวขาสายดินมันจะได้สัมผัสแล้วก็เชื่อมต่อกับสายดินก่อนที่ตัวขั้วอื่นเนี่ยมันจะเชื่อมต่อนะครับนี่แหละครับก็จะเป็นปลั๊กหรือว่าเต้าเสียบที่ปลอดภัยสำหรับตัวเต้ารับไฮบริดของประเทศไทยแนะนำนะเวลาที่จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ควรดูนะครับว่าให้มันเป็นปลั๊ก Type O ถูกต้องตามมาตรฐานก่อนถ้าเป็น Type O ถูกต้องเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องปลั๊กหลวมปลั๊กไม่แน่นหรือว่าปัญหาเรื่องความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ส่วนสำหรับปลั๊กที่มีอยู่แล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับถ้าไม่ต้องแบบไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หรือว่าต้องเปลี่ยนสายใหม่อย่างแรกเลยก็ให้ดูที่ตัวเต้ารับนะครับหรือว่าปลั๊กพ่วงที่เอามาเชื่อมต่อก่อนเลยว่ามันได้มาตรฐานมันได้คุณภาพหรือยังตรงนี้ก็ต้องค่อนข้างใช้ common sense หน่อยนะครับว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันมีคุณภาพดีแค่ไหนอย่างปลั๊กพ่วงเนี่ยถ้าจะไปซื้อของหลักสิบหรือว่าหลักร้อยต้นๆตามตลาดนัดมาใช้เนี่ยอันนี้ก็คงไม่เหมาะนะครับแนะนำให้หาของที่มีราคามีคุณภาพหน่อยเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสเป็นอันตรายได้แล้วก็มันสามารถใช้ได้นานนะครับก็อาจจะแนะนำให้ลงทุนนิดนึงกับพวกปลั๊กไฟต่างๆและผมก็ไม่แนะนำปลั๊กพ่วงที่มีเต้าเสียบเป็นแบบ Universal นะครับคือมันไม่ค่อยแน่นครับมันจะมีปัญหาเพราะว่า Universal เนี่ยพอต้องเอาไปเสียบแบบ europlug เนี่ยโอกาสที่จะแน่นเนี่ยมันน้อยมากนะครับส่วนในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบเราใช้มาอยู่แล้วมันไม่ได้เสียนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหัว Type O เนี่ยก็มีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับโดยการไปหาอะแดปเตอร์มาใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเป็นหัวแบบ US หรือว่า europlug แล้วมันมีปัญหาชอบปลั๊กหลวมเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเลยครับคือไปหาอะแดปเตอร์แบบนี้มาอันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับที่แปลงจากหัว europlug หรือว่า US เนี่ยเป็นหัวแบบประเทศไทยนะครับก็คือเป็นหัว 4.8 มิลลิเมตรแต่จริงๆอันนี้มันเป็นของเกาหลีนะครับเกาหลีก็คือใช้ขนาดเหมือนประเทศไทย หัวจะเป็นเหมือนกันเลยนะ 4.8 มิลลิเมตรก็เอามาเสียบนะครับจาก europlug ที่มันเป็นหัว 4 มิลเนี่ยเสียบเข้าไป มันก็จะกลายเป็นหัวแบบขนาด 4.8 มิลลิเมตรนะครับพอเสียบแล้วเนี่ยมันก็จะแน่นไม่หลุดนะครับ ส่วนสำหรับปลั๊กชุโกะนะครับปัญหาที่สายดินมันไม่เชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์ขายเหมือนกันนะครับสำหรับเพิ่มขา ground ให้เข้ากับปลั๊กไฮบริดของไทยได้ตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะว่าถ้าใครที่ใช้แบบปลั๊กชุโกะเสียบกับปลั๊กไฮบริดของประเทศไทยอยู่เนี่ยควรจะไปหามาใช้นะครับเพราะว่าสายดินนั้นสำคัญมาก ใครที่สนใจอะแดปเตอร์ทั้ง2แบบนี้เราไม่รู้จะซื้อที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ในคำบรรยายข้างล่างนะครับ หัวข้อสุดท้ายที่จะมาพูดในคลิปนี้นะครับก็คือเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบตามมาตรฐานมอก 166-2549 เนี่ยมัน perfect มันดีสมบูรณ์แล้วหรือยังคำตอบสำหรับผมเนี่ยก็คือยังไม่สมบูรณ์ครับปัญหาที่มีเลยเนี่ยก็คือจะอยู่ในส่วนของเต้ารับแบบไฮบริดเนี่ยแหละก็คือเราไม่สามารถห้ามคนเสียบตัว europlug เนี่ยเข้าไปที่ปลั๊กแบบไฮบริดได้นะครับพอเสียบแล้วเนี่ยมันก็เกิดอาการไม่แน่นขึ้นมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะดีไซน์ตัวเต้ารับให้แน่นทั้งขาที่เป็น 4 มิลลิเมตรแล้วก็ขาแบบ 4.8 มิลลิเมตรนะจนในหัวข้อนี้เนี่ยมีคนทำวิทยานิพนธ์ออกมาเลยนะว่าสาเหตุของตัวเต้ารับมอก 166-2549 ที่พอเสียบแล้วตัว europlug มันไม่แน่นเนี่ยเพราะว่าถ้าเสียบแบบขาแบบ 4.8 มิลลิเมตรเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตัวเต้ารับเนี่ยเสียรูปอย่างถาวรนะครับแล้วหลังจากที่มันเสียรูปแล้วเนี่ยเต้ารับ8ใน10เนี่ยก็คือมีอาการหลวมแบบถาวรเลยซ้ำร้ายเนี่ยบางอันก็คือไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้วนะครับวิทยานิพนธ์เล่มนี้เนี่ยก็เลยทำการวิจัยแล้วก็ทำการทดลองแล้วก็ simulate ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับว่าเราจะต้องออกแบบตัวหน้าสัมผัสของเต้ารับยังไงนะครับให้มันสามารถทนทานแล้วก็สามารถคืนรูปได้ ผมขอสรุปงานวิจัยนี้แบบคร่าวๆนะก็คือว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาแนะนำให้ว่าควรเพิ่มรัศมีความโค้งนะครับในแนวกว้างแล้วก็แนวสูงของตัวหน้า contact ของตัวเต้ารับเพราะว่าในตัวมาตรฐานมอก 166-2549 เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดนะครับว่าตัวหน้า contact ของตัวเต้ารับเนี่ยจะต้องเป็นยังไงขอแค่ตัวสเปคของตัวเต้ารับเนี่ยมันตรงกับ dimension ของตัวเต้าเสียบแล้วก็ตามสเปคตัวเลขที่เขากำหนดก็พอแต่ว่าการที่จะเพิ่มรัศมีความโค้งของหน้าสัมผัสเนี่ยมันก็แลกมาด้วยกับต้นทุนที่มากขึ้นเช่นกันนะครับตัวเต้ารับเนี่ยก็อาจจะราคาสูงขึ้นด้วยซึ่งผมก็เห็นด้วยกับสรุปของงานวิจัยชิ้นนี้นะเพราะว่าในเมื่อขาของตัวปลั๊กเนี่ยมันดีไซน์ออกมาเป็นทรงกลมผมก็คิดว่าตัวหน้า contact หน้าสัมผัสของตัวเต้ารับเนี่ยมันก็ควรจะดีไซน์ให้มันโค้งหรือว่าโอบรับกับตัวขาของตัวปลั๊กทั้งสองด้วยนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของความแน่นแล้วก็การส่งผ่านไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้นส่วนอีกปัญหาของเต้ารับแบบไฮบริดตามมาตรฐานมอก 166-2549 ที่ผมคิดว่ามันยังไม่ perfect เนี่ยก็คือ มันยังเสียบขาแบนของ US ได้อยู่ครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันยังผิดจุดประสงค์ของขากลมขาแบนอยู่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยปลั๊ก 220 โวลต์เนี่ยมันไม่ควรเอาอุปกรณ์ที่เป็น 110 โวลต์มาเสียบได้นะครับผมคิดว่าในอนาคตอีกประมาณสัก 10 ปีเนี่ยคนไทยเริ่มเปลี่ยนมาเป็นปลั๊ก Type O กันหมดแล้วตัวมอก 166 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับยกเลิกแบบเต้ารับไฮบริดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเต้ารับแบบขากลมเท่านั้นมันก็จะเป็นคู่กันนะครับระหว่างเต้าเสียบที่เป็น Type O กับเต้ารับที่เป็น Type O แล้วมันก็จะเข้ากันพอดีโดยที่ไม่สามารถเสียบอย่างอื่นได้นะครับ และก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมไปเจอมาแต่ว่าผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยนะครับก็คือปลั๊กผนังแบบนี้เนี่ยบางทีเวลาเสียบแล้วเนี่ยปลั๊กมันจะเกยกันนะครับจนคนเนี่ยต้องไปตั้งกระทู้ด่าเลยว่าออกแบบยังไงว่าให้มันเป็นเกยกันแบบนี้ได้คือปัญหานี้เนี่ยผมว่ามันมาจากผู้ผลิตนะครับที่เขายังใช้โมหรือว่าตัวแม่แบบของตัวปลั๊กเนี่ยมาจากหัวชุโกะอยู่นะครับแล้วเขาก็เพิ่มพินเข้าไปตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งตรงนี้แต่เขาไม่ได้เปลี่ยนไอตัวเบ้าตรงนี้นะครับเขาก็ยังใช้เป็นแบบว่าของชุโกะอยู่ดีพอเอามาใช้กับปลั๊กไทยเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาเกยกันแบบนี้ ทีนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์อีกครับว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ดีไซน์ให้มันเป็นแนวตั้งเลยกับด้าน90องศานะครับมันจะได้เสียบได้โดยที่มันไม่เกยกันแก้ปัญหาได้ง่ายๆแค่นี้เองทำไมผู้ผลิตเต้ารับไม่ทำกันพอมีผู้ผลิตนะครับทำออกมากับด้านเป็น90องศาแนวตั้งเนี่ย ก็มีอีกปัญหาหนึ่งที่ไม่คาดคิดตามมานะครับก็คือปลั๊กแบบ2ขาเนี่ยมันสามารถเสียบคล่อมกันได้นะครับ2รู <laughs> ปัญหามากมาย สุดท้ายนี้ผมมองว่าปัญหาเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบของประเทศไทยเนี่ยเป็น technical debt ระดับชาติอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเต้ารับเนี่ยเป็นตามมาตรฐานยุโรปตอนที่เราเปลี่ยนไฟจาก110 โวลต์เป็น220 โวลต์นะครับเราก็คงยังใช้ขาแบนเรื่อยมานะครับแล้วก็ผสมกับขากลมของยุโรปโดยที่ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คำนึงเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าปัญหาที่จะตามมามากนักจนสุดท้ายแล้วเราก็เลยจะต้องดีไซน์ตัวเต้าเสียบของเราเองนะครับที่มีความปลอดภัยเพื่อมาใช้กับเต้ารับแบบไฮบริดซึ่งการเปลี่ยนระบบจาก110 โวลต์เป็น220 โวลต์เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับที่เคยทำแบบนี้ยกตัวอย่าง case study ของเกาหลีใต้นะครับเขาก็มีการเปลี่ยนทั้งประเทศเหมือนกันโดยสมัยก่อนเขาก็มีการใช้ไฟ100 โวลต์แล้วก็ใช้เป็นขาแบนแล้วก็แบบปลั๊กแบบ US เลยแต่แล้วในปี 1967 เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากระบบไฟ110 โวลต์เป็น220 โวลต์โดยเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ระบบไฟนะครับเขาเปลี่ยนตัวเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบทั้งประเทศเป็นแบบยุโรปเหมือนกัน โดยเกาหลีใต้เนี่ยใช้เวลาทั้งสิ้นในการเปลี่ยนทั้งระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงตามบ้านต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเต้ารับเต้าเสียบเนี่ยโดยรวมแล้วเขาใช้เวลา32 ปีในการ transition จากไฟ110 โวลต์ขาแบบ US เป็น220 โวลต์ขากลมแบบยุโรปเริ่มเปลี่ยนปี 1973 แล้วก็ประกาศว่าเสร็จสิ้นทั้งหมดเลยเนี่ยปี 2005 นะครับ ก็นานเหมือนกันซึ่งถ้าปี 2503 ไทยเริ่มเปลี่ยนเต้ารับแล้วก็เต้าเสียบเป็นขากลมเหมือนยุโรปเนี่ยเราก็คงไม่ต้องแก้ปัญหาด้วยการออกแบบปลั๊กแบบใหม่ที่เป็น Type O ที่เราใช้กันอยู่ประเทศเดียวในโลกตอนนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยส่วน reference หรือว่าเอกสารอ้างอิงต่างๆที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับหรือว่าในคำบรรยายของคลิปนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ